สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันเสาร์นี้อย่างที่แจ้งไว้แล้วนะครับว่ามีมาฝาก สาม อี พี อี พี หนึ่ง ศึกพรีเมียร์ลีก สอง คู่ อี พี สอง ศึกกัลโช่เซเรียอา สอง คู่ และตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ อี พี สาม ศึกลาลิก้า สอง คู่ โอซาซูน่ากับเซบีย่า บาร์เซโลนากับเซลตาบีโก้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูด้วยแฮนดิแคป โอซาซูน่ากับเซบีย่า แข่งขันกันตอน สามทุ่มสิบห้า โอซาซูน่าต่ออยู่ที่บวกสิบ สองทีมนี้อยู่ในครึ่งตารางล่างเหมือนกัน โอซาซูน่าอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตาราง เซบีย่าอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด โอซาซูน่าลงเล่นไปแล้ว ห้า เกมลีกชนะ สอง แพ้ สาม มี หก คะแนน เซบีย่าลงเล่นไปแล้ว สี่ เกมลีก ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม มี สาม คะแนน วันนี้โอซาซูน่าจะได้ลงเล่นในบ้าน แล้วก็ได้พักมาอย่างเต็มที่ เพราะไม่ได้ผ่านเกมกลางสัปดาห์ ไม่มีรายการอื่นให้เล่น ในขณะที่เซบีย่านอกจากผลงานเกมลีกจะไม่ค่อยดีนักในช่วงเริ่มต้น พวกเขาก็เพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เปิดบ้านเสมอกับรองไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง วันนี้ออกมาเยือนจะแผงฤทธิ์ออกหรือไม่ อย่างไรก็ตามก็ยังอยู่ในเข้าข่ายสูสีอยู่นะบอลไม่ชัวร์ด้วยกันทั้งคู่ ราคาเปิดมาบวกสิบก็ฟัดกันที่น้ำ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย เลือกเชื่อใจโอซาซูน่าปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน และไม่เชื่อใจเซบีย่าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือน ช่องเสมอลงสามขึ้นสอง เพราะนั้นตัวพูอยู่กับโอซาซูน่า แฮนดิแคปในราคาบวกสิบ เจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อปรับราคาลดลงทั้งหมด และบอลรองปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นแม้ราคาจะมีแค่น้ำแต่พูชัดแฮนดิแคปชัด อยู่กับเจ้าบ้านโอซาซูน่า วางใส่ต่อโอซาซูน่าครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งใน อี พี สาม ศึกลาลิก้าประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ คู่ต่อมาเช็คข้อมูลส่องพูลโดยแฮนดิแคป บาร์เซโลนากับเซลตาวีโก้ แข่งขันกันตอนห้าทุ่มครึ่ง บาร์ซ่าต่อลูกครึ่ง บาร์เซโลนาปัจจุบันอยู่อันดับที่สองของตารางครับ ลงเล่นไปแล้วห้าเกมลีกชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเข้าไปครับชนะสี่ เสมอหนึ่ง อ่ามีอยู่สิบสามคะแนน เป็นทีมรองจ่าฝูงอ่ะอันดับที่สอง ล่าสุดพวกเขาเพิ่งจะลงเล่น ใน รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะรอยัลแอนต์เวิร์ปไปห้าประตูต่อศูนย์ สองเกมแล้วนะที่บาร์ซ่าชนะ ห้าศูนย์ เนี่ยในลีกชนะเรอัลเบติส ห้าศูนย์ แล้วก็มาชนะเรอัลแอนต์เวิร์ปในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ห้าศูนย์ แล้ววันนี้ก็ยังเป็นการลงเล่นในบ้านติดต่อกันเป็นเกมที่สามนะแม้จะกลับมาเล่นในเกมลีกแล้วก็ตาม ส่วนเซลตาวิโก้ครับเป็นทีมอันดับที่สิบหกของตาราง ลงเล่นไปแล้วห้าเกมลีกชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามมีอยู่สี่คะแนน นี่คือข้อมูลพื้นฐานระหว่างบาร์เซโลนากับเซลตาวิโก้ สองพูโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายขยับพูและขยับแฮนดิแคปแบบชัดเจนมากๆเพราะไม่มีเห็นต่างเลย ราคาพูสามช่อง ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องบาร์เซโลนาเจ้าบ้าน เชื่อใจเจ้าบ้าน ไม่โกเรียนเสมอเพราะปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดไม่โกเซลตามิโก้เพราะปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน พูเลือกชัดเจนเจ้าบ้านบาร์ซ่า แฮนดิแคปลูกครึ่งเจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับเจ้าบ้านหมดต่อปรับราคาลดลงหมดเลย และในขณะที่บอลรองเจ้าทั้งห้ารายก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย ไม่มีเห็นต่างไม่มีเห็นสวน ยืนอยู่กับ แฮนดิแคปเจ้าบ้านเต็มๆเพราะฉะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เป็นอื่นไม่ได้ครับ นอกจากวางใส่ต่อบาร์เซโลนา เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สองใน อี พี สาม ศึกลาลิก้า ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้นะกดต่อบาร์ซ่าครับ วันนี้น่าจะเปิดบ้านขยี้ขาดอีกเกมแต่จะสกอร์ ห้าศูนย์ หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจแต่ไม่ต้องการขนาดนั้นหรอกเอาสัก สองศูนย์ สามศูนย์ ก็พอนะ เพราะฉะนั้นสรุปเลยครับ อี พี สาม สองคู่ในศึกลาลิก้าคืออยู่เจ้าบ้าน อยู่เจ้าบ้านโอซาซูน่าอยู่เจ้าบ้านบาร์เซโลนา ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ศึกพรีเมียร์ อี พี สอง ศึกกันโชรบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ